กาวิตี้เลสครับจ่ายหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง
ฮะ skill อะไรกันเนี่ยโกงจังเลย
โอ้ เก่าแล้วครับ
ของเก่าแล้ว
<laughs> เรา
ทำอะไรได้ครับกาวิตี้เลส
จับเลสครับ
โอ้โห
แล้วก็ลุกไม่ได้ด้วยความสามารถการ์ดมันไม่ตั้งนะ
โอเค ง่ายเกิน
แล้วก็ไม่ตั้ง
แย่ละ โอเคครับเรามา spoil ชุดต่อไปกันเลยครับผม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มี spoil ด้วยนะฮะ
ชินบัดดี้ไฟท์ ดวลการ์ด
สวัสดีครับผมไฟเตอร์ปอ
และผมไฟเตอร์เชอร์
วันนี้เราจะมาดวลการ์ดกันแต่คลิปนี้พิเศษเพราะเราจะมาดวลกันในเวอร์ชั่น Format FD น้องๆที่ซื้อ FD แล้วเตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะครับ โดยวันนี้ผมจะใช้ชุด FD02 Darknet Dragon Ball สายอัศวินแดนชำระ
ส่วนผมจะใช้ FD01 นะครับ เป็น Legend World สาย Zodiac
มาเป่าชุบกันเลย
เริ่มละ
เริ่มก่อนยังไงแล้ว
เริ่มแล้ว
เรามาแลกกันสับกองการ์ดกัน
ได้เลย ตัดครบดีๆนะครับ
รับไปเลย
เด็กนี้ประกอบของเยอะ
เฮ้ย เป็นเลเจนด์ต้องโดนดาร์คเน็ต เรามาเริ่มกันเลยเราอัศวินแห่งแดนชำระจงมารวมตัวกันลูมิไน กองอัศวินแดนชำระกำเนิดใหม่ ดาร์คเน็ตดราก้อนโวล buddy ของผมผู้ปลดปล่อยอัศวินแดนชำระออคซอสดราก้อน
เทพแห่งการนำทางที่รวบรวมหมู่ดาวเป็นหนึ่ง จงเปิดเผยเส้นทางใหม่สู่อนาคต ลูมิไนส์
เข้ามา
นี่ชาร์จ2 Legend World มังกรผสมเทพดาราโซเดียกเอส
เข้ามาเลย
ได้แต่ผมเริ่มหลังนะครับ
ผมเริ่มก่อนยังไงล่ะ ก็ turn ผมจั่วการ์ด Charge and Draw
มาแล้ว
ผมขอสวมใส่ดาบของแม่ทัพแห่งแดนชำระเดมิออสซอส
เฮ้ยมือดีเปิดมามีดาบเลย
ไปเลยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ลงไปเลย Chaos d e l u b e r g ลงมาเปิดการ์ด3ใบ
นี่มัน AKA ม้า
ใช่เลยหยิบการ์ด1ใบไม่ให้ดูหรอก
เฮ้ยหยิบได้อะ
แล้วก็ที่เหลือนำลงช่อง drop ผมขอลงแม่ทัพอัศวินแห่งแดนชำระเดมิออสซอสดากอน มาเลยร่างแรกของผม
ร่างแรกไม่มีคอคอร์ดง่ายจัง
ใช่เลย ลง อัศวินแห่งแดนชำระเนโคโบนดากอน
เฮ้ยนี่ขบวน
Battle Phase
เข้ามาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ไปเลย ตี2 damage
รับครับเหลือ8โอ้ย
ถึงเวลาแล้วเดมิออส ทำลายเพื่อนอิสแล้วก็เทคของดาบครับเห็นทำลายได้จั่วการ์ด1ใบแล้วบวกคนหนึ่ง 3,000 บวกให้ item แล้วก็เทคของเนโคโบนครับเมื่อถูกทำลาย call monster 1ใบ ออกมาอัศวินแห่งแดนชำระอีวอลเกตดราก้อน
โอ้
อ๋อ
นี่มันเอาเทคกินเพื่อนตัวหนึ่ง
ต้องยังไม่หมดเพียงเท่านี้หรอกนะ turn แรกตีได้ครั้งเดียวแต่ว่า skill ของเดมิออสทำลายเพื่อนกี่ครั้งก็ได้ได้ลุก ผมขอทำลายเพิ่มกี่กันขอจั่วการ์ดก่อน
อะ ขึ้นมาทำไมอ๋อเอามาจั่วนี่เอง
จั่วการ์ดนี่เองเป็นไงมือผมก็มา6ใบแล้ว
โอ้เล่นยังไงให้มือไม่ลด
จบ turn แล้ว
โอเค turn ของผม draw ตืดตืดตืด charge and draw
ได้เลย
เริ่มจากคนนี้ก่อน สวมใส่ คาถาของกิลมิน จ่ายหนึ่ง
กระทาของกิวมินงั้นเหรอ
จ่ายหนึ่ง จ่ายหนึ่งเลือดใช่ครับ item สุดทรงพลังมี2เทค
ทำอะไรได้อะ
มี skill ที่1ครับใช้ดูเลย
ได้เลย
rest ครับ ชาร์จ1 gauge
ฮะ โอเคง่ายมาก
นะครับ
แค่เลสก็ได้เกรดแล้ว
แล้วก็ผมขอจ่าย2 gauge เพื่อ call my buddy
ได้เลย
ตึ๊ด
วิธีบัดดี้คอยอย่างถูกต้อง
แล้วก็เอาเมื่อจ่าย2 gauge จากนั้น เอา soul เอา drop มาเป็น soul 1ใบ
ได้
เอาเป็นใบนี้แล้วกันใบนี้เก่ง
โอเค
แล้วก็ heal 1 life กับ buddy gift เป็น8
เฮ้ยบัดดี้กิฟ
เย่ยี่
บัดดี้ของผมยังไม่ออกมาหรอกนะ
แล้วก็เล่นใบนี้เลยครับโอลาอนาคต
ได้เลย
จ่าย1 gauge ครับใช้ความสามารถข้างบน บอกว่าถ้ามีดวงดาวก็คือโซเดียคนนี้จั่วหนึ่งก่อน
ครับผม ได้
แล้วถ้ามีนีโอดากอนก็คือตัวเองอยู่ดีจั่วอีกหนึ่ง
เฮ้ยฟรีมากเลยนะเนี่ย
ฟรีแน่นอน
เฮ้ย
แล้วก็ คอดากอนอาร์มครับมีเทอร์อาร์ม
ฮะ
พิสกาพิสกาตัวนี้น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับผู้เล่นเก่า
เป็นดูโอเวิลด์ด้วย
เป็นดูโอครับคอสไนท์เมื่อคอสไนท์ครับจากบนสนามเข้าสู่ size 3ครับได้ชาร์จ1 gauge
โอ้โห
ฟรี
แสดงว่าใช้เกรดเยอะมาก
ได้ครับ Battle Phase
ครับเข้ามาเลย
ตีได้ wave เดียวแต่มี skill เมื่อตี
ได้เลย
คนนี้ครับ skill เมื่อตีครับชี้ monster size 2หรือต่ำกว่า1คน ห้ามลุกใน stand phase ถัดไป
โอเคครับผม
เริ่ม turn จะลุกไม่ได้นะตี2 คีย์ใส่
ได้
fighter ครับ
ผมขอป้องกันตัวเองก่อนไล่ครับเส้นทางปีศาจของพวกเราที่ชโลมไปด้วยเลือดยกเลิกการโจมตีไล่ได้เมื่อช่องกลางไม่มีนะผมและถ้ามีแดนชำระในหลุมชาร์จหนึ่ง gauge มีอยู่แล้ว
โอ้มี โอ้โหเหมือนอะไรสีฟ้าๆในดราก้อนเวิลด์
ดราก้อนชิวโล่มังกรฟ้า
แล้วก็ final ครับ
ครับผม
แล้วก็ end
โอเคเข้า turn ผมจั่วการ์ด ใช้ได้ใน มือของฉัน เอาละผมไม่ charge and draw
ก็ไม่
ร่าย มนตราแดนชำระวงแหวนโลหิต ไล่จั่วการ์ดหนึ่งใบไล่ได้มีอัศวินแดนชำระแล้วก็ turn นี้อัศวินแดนชำระไม่ถูกทำลาย
นานี่เคลือบ
เคลือบนั่นเองแต่ว่าน้องไม่ได้ลุกอะ
นอนง่วง
แย่จัง
มันเมตา
ไม่เป็นไรถึงเวลาของบัดดี้แล้ว
โอ้ยตัวใหม่
บัดดี้โค ฮูโย
อ๋อผมก็มีเทคเมื่อลงเหมือนกันครับ
แป๊บนึงครับผมขอคอผมก่อนแล้วก็จ่าย2เลือด
ได้เอาไป
เหลือ 8แล้วก็บัดดี้กิฟต์ครับเป็น9 ลงมาแล้วยังไงเรา
ยังไง นี่ครับ กาวิตี้เลสครับจ่าย1ทิ้งมือ1
ฮะ skill อะไรกันเนี่ยโกงจังเลย
โอ้โหเก่าแล้วครับ
ออกเก่าแล้ว
<laughs> เรา
ทำอะไรได้ครับกาวิตี้เลส
จับเลสครับ
อ๋อ นอน
แล้วก็เทคของวาคิรี่มาโดนทิ้งครับ
ครับผม
charge and draw
โอ้คุ้มจริงๆ
แล้วก็ต่อด้วย skill ของ Meteor Arm นะครับอาซาโวอัน
ครับผม
บอกว่าถ้าอีกฝั่งโดน rest ด้วยความสามารถของการ์ดเราครับ แล้วอยู่ในส่งโซดิแอค ชาร์จ1 gauge ได้ทำความเสียหาย1 life ให้ฝั่งหนึ่ง
เหลือ 8ไร้การ์ด
โอเค
ไม่เป็นไร พลังคุณ defense ของนายคือ 5,000 สินะ
5เอง นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
5,000 ลงครับอัศวินแห่งแดนชำระ Needle Call Dragon Gravity Red ไหม
ไม่ครับ 3,000 เองเลสทำไม
ไม่เป็นไรลงมาอีกตัวอัศวินแห่งแดนชำระ Evo Grade Dragon
พลังโจมตี 3,000 เลยงั้นเหรอ
ใช่ Gravity Red ไหม
ต้องเลสแล้วแหละทิ้งวาคิรี่เหมือนเดิมจ่าย1 gauge
ไม่นะ
อ๋อวาคิรี่โดน rest
เฮ้อ
skill นี้ใช้ได้เธอละครั้งเท่านั้นเขาจะไม่โดนยิง life แล้ว
โอเคครับผม
แต่เราทำชาร์จจั่ววาคิรี่ก่อนชาร์จจั่ว
ได้ครับคุ้มเกิน
โอ้มือไม่ลดเลย
เฮ้ย เป็นการป้องกันที่ดูเดือดมาก Battle Phase
เอาเลย
ฮะนอนหมดเลยงั้นเหรอ
ใช่ครับมันง่วง
ไม่เป็นไรผมมี skill ของออคอซอสทำลายเพื่อนหนึ่งใบเพื่อลุกผมเลือกทำลายคนนี้ก่อนแล้วก็คนนี้เมื่อถูกทำลายผมขอเลือกขึ้นมือ
แต่เดี๋ยวก่อนมันลุกไม่ได้นะด้วย skill ของดราก้อนอาร์ม
ลุกไม่ได้
ด้วยลุกไม่ได้ด้วยความสามารถการ์ดมันไม่ตั้งนะ
โอเค ยากจัง ไม่เป็นไรเทคของ เดมิออสซอสครับผม เห็นโดนทำลายนะครับ ได้จั่วหนึ่ง แล้วก็ชี้คนหนึ่งบวก 3,000 ผมขอเลือกดาบบวก 3,000
โอ้ฟรีจัง เหมือนไม่เสียอะไรเลย
ไปเลยโจมตีช่องกลาง
เดี๋ยวเรามีโซการหนึ่งทีก่อนปึ๊บ
ใช่เลย เฮ้ยยังไม่หมดเท่านี้หรอกนะ skill อีกหนึ่งครั้งทำลายอันนี้เมื่อถูกทำลายครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็อันนี้ไม่เห็นถูกทำลายครับสามารถเอายัดเข้า soul ได้
โอ้โหเพิ่มโซตัวหนึ่ง
ใช่ได้เพิ่มมือผมกลับมาเยอะอีกแล้ว
เหมือนโปรยลงไปแล้วไม่เสียมือเลยโกงจัง
ใช่แต่ผมก็ตีไม่เข้าแล้ว ผมจบเธอแล้ว
พอได้แล้ว
แย่จังตีไม่เข้าซะแล้ว
เริ่มเทิร์นจัว
ครับผม
หรือชาร์จใครดีอยากใช้ทุกคนเลย charge and draw
ใช้ทุกคนเลยงั้นเหรอ
ใช่ครับใช้ทุกคนเลย
เพื่อนพ้องของคุณนี่แข็งแกร่งจริง
ได้โซล่าอนาคตจ่าย1
ๆได้ครับ
gauge ครับ
ครับผม
จัวหนึ่งก่อน
ได้ครับ
เพราะมีลงดาวแล้วก็มี
ได้ครับ นิโอ
นีโอตัวหนึ่ง
โอ้ย
จ่าย1จัว2
คุ้มมากเลยครับ
แล้วก็คาถาครับจับเลสชาร์จ1 gauge
ได้เลย
กลับมาเท่าเดิม
ได้เลย
ทำอะไรกับเขาดี defense เท่าไหร่ครับ
4,000 ยังไงล่ะ
อ๋อมันมีช่องเปล่าครับ คนนี้บอกว่าถ้ามีดวงดาวอยู่ไซส์-1ก็คือไซส์0
ฮะ ไรกัน
โอเค เราจะตีคุณแล้ว battle
Battle บูครับ
โซแอกตี 7,000 มี skill ชี้ไซส์2หรือต่ำกว่า ห้ามลุกใน standby phase
เฮ้อโซการ์ด
นอน นี่ 4,000 ตีอีกทีนึง
โหแข็งแกร่งเออโซการ์ด
แล้วก็ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด final ครับ
ครับ
ไม่มีอะไรครับผ่าน
โอ้ตื่นเต้นเลย โอเค
ไม่มี
ต่อเธอผมจั่วการ์ด เวลาแล้วสินะ
แต่ผมยังไม่พร้อมเลย
Short and do โอเค ผมขอจ่าย1 gauge 1เลือดอัศวินแดนชำระคงอยู่ชั่วนิรันดร์ บอกว่าผมสามารถขุดอัศวินแดนชำระได้2ใบ
โอ้ย
ผมขอขุดเนโคโบนและผู้รวบรวมอัศวินแห่งแดนชำระลอร์ดเดมิออสนั่นเอง
โอ้กลับเป็นเดมิออนเหมือนเดิมแล้วไม่ใช่ออคัสแล้ว
ใช่แล้ว
ลงไหม
แน่นอนลงจ่าย1 gauge เอาหลุม1ใบที่ติดอัศวินแดนชำระเข้า soul ออกมาคนนี้ เข้า soul โอเวอร์ไซโต ตูม
โอ้
กาเวตี้เลสไหมครับ
ผมต้องทำครับ ตัวมันไซส์2
ได้เลย
จ่าย1 gauge ครับ ทิ้งมือ1ใบ
ได้เลย
rest
นอนเลยละ
แล้วก็เทคมีเทอร์อาร์ครับ
ครับผม
ยิง1 life soul charge 1 gauge
โดนยิงคนละ1เลือด แล้วก็ยังไม่หมดลงไป กลับมาอีกครั้ง
ใช่ครับเพราะมันตายมันขึ้นมือ มันกลับมาได้ทุก turn
แล้วก็ลงเนโคโบนกาวิตี้เลสไหมครับ
เนโค โอ้ gauge จะพอไหมเนาะ rest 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 เดี๋ยวตายเลย เดี๋ยวเราจะตายเลย นี่ rest
เฮ้ย นอนอีกแล้ว
อ๋อเหมือน turn ที่แล้วเลย ภาพเดิม rest
เฮ้อ ภาพเดิมเป็นชัดเจนไม่เป็นไรแต่เธอนี้ผมมีตัวเลือกตีใหม่ ขอไร่มนตาแดนชำระวงแหวนโลหิตจัวหนึ่ง แดนชำระของผมไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์การ์ด
มีเคลือบทุก turn เลย
ใช่เคลือบ
ขี้โกง
ไม่ให้คุณทำลายหรอกนะ
แต่ผมมีแต่ rest อะชีวิตนี้
โอเค battle
โอเค
ไปเลยตีเข้าแล้วตีคนนี้
โอเค คนนี้เป็นแค่ล่อเป้า มีเคาน์เตอร์ครับ
ฮะ มีเคาน์เตอร์ด้วยงั้นเหรอ
ถ้ามีดวงดาวอยู่ สามารถเอาตัวเองลงหลุมเพื่อชาร์จ2 gauge ได้
ได้เลย
นี่ หนี
หนีไปแล้วงั้นเหรอ
ใช่ครับ หนี
ไม่เป็นไร
ดาบลุกอยู่แล้ว
ดาบลุยแล้วผมลืม stand ขออภัย
แล้วก็
ใช้ครับ skill ของเดมิออส ทำลายการ์ดใบนี้ เอาใบนี้ขึ้นมือครับ
ตั้งแต่ไม่ตั้ง
แล้วก็เทคของดาบครับจั่วการ์ดหนึ่งใบบวก power 3,000 บวกให้ดาบ
เอ้ยดาบจะตีแล้ว
ไป
ไม่นะดาบสุดแข็งแกร่งของฉัน
เอาล่ะถึงเวลาสวนกลับแล้วสินะ
เบาๆครับ
ไล่ถอด soul เพื่อลุก Into the future ทำอะไรไหมทำ
ทำครับ
แคทเขาล่ะ
ทำครับ
เฮ้อ
นอน
ตัดเวทงั้นเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้อ ไม่เหลือแล้วสินะ ไม่เป็นไร skill ของเดมิออนทั้งหมดทำลายเนโคโบน ลุก
ลุก
แล้วก็เนโคโบน
ขุดเพื่อนได้หนึ่งคน
ขุดเพื่อนออกมา
โอ้ยจั่วนี้ก็จั่วนี้จังเลย
ใช่เลย เอาละจะตีต่อแล้วยังไงล่ะ
เบาๆครับ
ไปเลยตีช่องกลาง
เลือดแตกแล้ว
ไปเลยหนึ่งชี้
เลือด8เหลือ7ครับ
skill กิน วัตถุทำลายจั่วการ์ดหนึ่งใบ ตี2 damage
เลือด 7เหลือ5ครับ
จบเธอแล้วยังไงล่ะ
โอ้ยดีนะเขาไม่มีอะไรต่อเริ่มเทิร์นครับจัว
ได้เลย
ชาร์จแอนด์ดอ
ครับผม
เล่นยังไงดี เล่นยังไงดีลงมิเทอร์อาร์ครับเด็กโซอาร์
ฮะ ใบนี้
ใบนี้คุณ
ใบนี้คุ้นชินมากๆ
ภาพจำบอกว่าเมื่อลงมา call monster size 3ทับตัวเองครับโดยจ่าย call cost
ฮะ
ผมขอ call โซดีแอกแน่นอนพอดีเด็กโซดีแอก แต่เป็นมังกรเทพดาราสุดขอบฟ้าโซดีแอกโนวาครับคนนี้จ่าย 3 gauge
ได้ครับ โหใจเกียรติแพงมาก
จากนั้นครับ สามารถเอาการ์ดเข้า soul ได้2ใบจากหลุม
โอเค
เอาคนนี้คนดีคนเดิม
ฮะคนนี้อีกแล้วงั้นเหรอ
ผมอยากได้อะไรอีกไหม
อย่างนี้คลิปมันจะนานนะ
ไม่เป็นไรครับถ้าทำกันได้
โอเคครับ ผู้ชมรอได้อยู่แล้ว
เอาใบนี้ครับ arm อีกใบหนึ่ง
ได้เลย
มิเทอร์อาร์มครับเนบูโซล่า arm ง่ายๆครับชื่อเขาคือ double attack
โอเคชื่อค่อนข้างอ่านยากนะครับเนี่ย
ใช่ครับอ่านยากครับ
โอเคครับ
แต่ความสามารถเรียกว่า arm double attack
โอเค
โอเคครับใช้ความสามารถพิเศษสุดครับ tap ตัวเอง
ครับผมได้เลย
โอเค ผมจะ battle แล้ว
มี penetrate หรือเปล่าเนี่ย
มี move penetrate และ soul guard และ
โอ้โห
arm ให้ double attack
มาครบเลย
ใช่ครับ soul ก็เป็นนีโอดากอน
แย่จัง สุดยอด
จะทำอะไรไหมครับ
ไม่ move ครับเดี๋ยวโดน
ไม่
penetrate
บางงั้นก็ตีไปก่อนเลย2 คี
เข้ามาเลย
แล้วก็ใช้เทคเด็กโซล่าครับบอกว่าเมื่อตีแล้วอยู่ใน soul ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อจั่วหนึ่งครับ
โอ้โหอเนกประสงค์เหลือเกิน
ทิ้งจั่ว เปลี่ยนมืออย่างนี้
รับครับ
ลุกขึ้นมาด้วย double attack
ได้เลย
นี่เนี่ยตีตามตีกลางต่อ
ยังหรอกนะโร่มังกรดำยก
โอ้คลาสสิก
ความเสียหายขั้นออกไปกลายเป็นศูนย์และคิวนึงไล่ได้เมื่อไม่มีช่องกลาง
โอ้ผมไม่มีอะไรทำแล้วผ่านเถอะ
ได้เลยเข้าถึงผมจั่วการ์ดลุกขึ้นมาเพราะไม่ได้โดนนอน
ไม่ได้โดนนอนครับ
Short and draw
โอ้มือเขาเยอะจัง
ไม่เป็นไรผมลงตัวใหม่ใจหนึ่งเกียรติ
นี่มันลงเพื่อเอาโซกา
ใช่เลยผมเอาคนนี้เข้าโซ อี ต้องมีโซไว้ก่อน ไม่ได้ลุก
แปลกๆ
โดนหมดอยู่ดี ลง อัศวินแห่งแดนชำระ กลัดแอโร่ดากอน เอาละ Battle Phase แล้วยังไงล่ะ
Battle Phase โอเคผมเป็น skill counter ครับเป็น Gravity Red
ฮะเคาน์เตอร์งั้นเหรอ
ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบ
ได้เลย
แล้วก็ rest monster ทุกใบของสนามอีกฝั่งหนึ่งครับ
โหนี่มันรวมพลังโซเดียกหรือเปล่าครับเนี่ย
รวม ใช่ครับ
ว้า rest การ์ดแค่ monster ใช่ไหม
ใช่ครับอาวุธเหลือให้
โอ้ใจดีจัง
แล้วก็ใช้ skill ของอาซาโวอาครับ
ครับ
ยิง1 life ชาร์จ1 gauge
ง่ายเกิน
แล้วก็ไม่ตั้ง
แย่ละ ไม่เป็นไร skill ของเดมิออนครับผมทำลาย แล้วก็ใช้ text search ก่อนครับเมื่อถูกทำลาย search ก่อน
เป็นเทคตั้งสินะครับทำลายแต่มันไม่ตั้งเฉย
ผมหา ใช่ครับผมทำลายหา item ใส่อยู่หน้าเดียวใน deck เอาละเมื่อทำลายเสร็จแล้วเราก็
บวก3,000
เห็นโดนทำลายจั่วการ์ดหนึ่งใบ บวก 3,000 ยังไงแล้ว
โอ้ยอาวุธยังตีเข้าอยู่นี่ก็ตูดแค่6
ไป
โอ้ยเอา
6,000 ยังไงแล้ว
โซกาเป็นคนนี้ครับ
เฮ้ย จบเธอแล้วยังไงล่ะ
โอ้ยเอา ไปจัวครับจัว คนไหนดี ใช่เนาะ
มือเหลือกี่ใบกันเชียว
2ครับแต่มันจะบวก1บวก1 gauge จอ1ก่อนครับมีดวงดาวมีโดดากอนจออีก1
ได้ครับ มือ3ใบงั้นสินะ
มือ3ใบครับ แล้วก็คาถาครับแท็บชาร์จ
โอ้ย
gauge นี่ได้
โอ้ย
gauge ขึ้น
ทันเกียร์ยังไม่หยุดยัง ได้เลย
ผมขอเพิ่ม คุณเนี่ย
ได้
ขอครับดากอนอาร์ม
ครับ
แล้วก็คอสไนท์
ได้เลย
เข้าไซส์3ชาร์จ1 gauge
ครับผม
เพิ่ม1ชีวิตเพิ่มอีก1 gauge
ได้เลย
โอเคมือเหลือ2ใบ
โอเคครับ
ไว้เลสเขา เอาล่ะ Battle Phase ครับ move ไหม
ไม่มูฟครับเพราะคุณมี penetrate ยังไงล่ะ
เฮ้ยเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย
เลือดเหลืออยู่4นะ
โอเคงั้นจะตีแล้วนะครับ
มีมือตั้ง8ใบเลยนะ
มีโล่หรือเปล่าเนี่ย8ใบเนี่ย
ต้องมาลองวัดกันดูแล้ว
โอเคได้ผมรับคำท้า
ได้
โซเดียกตีใส่ผู้เล่น2คีตีใส่ fighter
รับครับโอ้ย เหลือ2
โอเคครับมี arm double ครับลุก นี่ตีปิดอีกทีนึงใส่ fighter 2คี
ไม่ตีข้างหน่อยเหรอ
ไม่อะ
แพ้แล้วครับ
อ๋อมือ8ใบแต่ไม่ถือโล่สินะ
ไม่มีโล่ ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับคลิปวันนี้ครับผมก็สำหรับชุด FD01 นะครับให้ Fighter เชอร์รีวิวแล้วกัน
จะเป็น โอเคครับจะ FD01 นะครับจะเป็น Legend World สาย Zodiac นะครับที่จะมีเป็นเผ่าดวงดาวและ Neo Dragon นะครับมีความสามารถ rest รัวๆ rest ห้ามลุกทำให้ฝั่งนี้ปวดหัวเลยทีเดียว
จริงครับผมแล้วก็ชุด FD02 นะครับผมเป็น Darknet Demion นะครับผมจะเก่งที่กินเพื่อนแล้วลุกขึ้นมาโจมตีได้อีกครั้งครับผม ยิ่งกินหลายใบครับผมทำ wave ได้เยอะขึ้นแล้วก็มีกินแล้วยัดเข้าโซได้นั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้มีแค่2ชุดเนาะ
ครับใช่ครับ
โอเคครับเรามา spoil ชุดต่อไปกันเลยครับผม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มี spoil ด้วยนะฮะก็สำหรับชุด FD03 นะผมจะเป็น Dragon Ball ครับผมสาย5เขาอีกแล้วนะครับผม
โอ้กาโอคุง
ใช่ครับขาดไม่ได้เลยจริงๆพระเอกคนนี้แล้วก็ชุด FD04 นะผม Dungeon World สายราชันเขานั่นเองนะครับผม
โอ้มาพร้อมคู่ปรับคู่สีคู่หูไม่รู้จะเป็นอะไรดี
จริงครับผมเพราะตอนภาค X มาก็ ชุดพวกนี้ก็มาพร้อมกันเลยนะครับ โอเคครับผมอย่าลืมติดตามกันไว้ให้ดีนะครับผมเพราะว่าเราจะมี format เฉพาะ FD Fight นะครับผม
โอ้แสดงว่าสี่ deck นี้จะชนกันแค่สี่ deck นี้เท่านั้น
ใช่ครับผมก็จะเลือกได้คนละ1ชุดลงมาต่อสู้กันเท่านั้น ประมาณนี้แล้วกันครับผมรายละเอียดติดตามหน้าเพจ Facebook ไทยบัดดี้ไฟนะครับสำหรับวันนี้ไฟเตอร์ปอ
และผมไฟเตอร์เชอร์
ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ